HONDA Accord ครับ 2.0 EL นะครับ ปี 2017 เลย 677,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ออกรถ 999 บาทเช่นเคยนะครับผม แล้วก็ฟรีในส่วนของค่าดำเนินการนะครับมูลค่า 20,000 บาทนะครับ ค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนนะครับ เดี๋ยวมาดูเจ้า Accord 2.0 EL คันนี้กันบ้างนะครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะ ไป สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็มาพบกับวินเช่นเคยครับที่ Perfect Car ครับผมนะวันนี้นะวินมีรถ 1 คันนะครับมานำเสนอนะครับคันนี้เป็นเจ้า HONDA Accord ครับ 2.0 EL นะครับปี 2017 เลยนะครับผมได้เป็นหน้าใหม่แบบนี้แล้วนะโฉมใหม่เรียบร้อยนะครับคันนี้มีอะไรให้บ้างนะคันนี้นะครับราคานะครับหลังหักส่วนลดแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ 677,000 บาทเท่านั้นเองนะครับออกรถ 999 บาทเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ฟรีในส่วนของค่าดำเนินการนะครับมูลค่า 20,000 บาทนะครับค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนนะครับผมแล้วก็มีรับประกันให้สูงสุดนะครับเครื่องยนต์เกียร์แล้วก็ระบบเบรกนะครับสูงสุดถึง 2 ปี 20,000 กิโลกันเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวมาดูเจ้า Accord 2.0 EL คันนี้กันบ้างนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะไป นะครับคันนี้เริ่มจากไฟด้านหน้าเลยนะครับทั้งสองข้างก็จะมี daytime running light มาเรียบร้อยนะครับผมกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟนะครับเป็น LED ทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับหรือไฟตัดหมอก นะครับรวมถึงไฟท้ายด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทีละส่วนแล้วกันนะครับผมนะในจุดนี้เนี่ยฮะแล้วก็มาดูที่ด้านข้างกันบ้างครับคันนี้นะครับล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับได้มาเป็นลายนี้เลยแบบนี้เลยครับยาง Michelin Pilot Sport 5 นะครับผมยางปี 22 เลยนะยางใหม่มากๆยางปีนี้เลยนะสัปดาห์ที่ 19 นะครับผมนะครับยังใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับคันนี้นะนี่แล้วก็ด้านข้างของเจ้า Accord คันนี้ครับ กระจกฝั่งซ้ายนะครับผมก็จะมีกล้องอยู่ด้านนี้นะครับเวลาเราเปลี่ยนเลนนะครับไฟเลี้ยวเปลี่ยนกดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะมีภาพจากกล้องตรงนี้เข้าไปอยู่ในหน้าจอด้านในครับเดี๋ยวเราทำสาธิตให้ดูกันนะครับกุญแจก็เป็น immobilizer เรียบร้อยครับเป็นกุญแจ keyless 2 ดอกแบบนี้นะครับผมมาชึบ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันบ้างนี่ครับ Honda แผ่นเพจเขาจะอยู่ด้านนี้นะครับผมเดี๋ยวผมแกะโครงสร้างให้ดูนิดนึงนะครับ โอเค นะครับก็ นี่ฮะรอยอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยครับผมนะไม่มี บิดเบี้ยวหรือ ทำขึ้นมาใหม่แน่นอนนะครับผมแล้วก็หัวน็อตทางด้านนี้ครับหัวน็อตประตูด้านหลังครับเดิมๆนะครับไม่เคยแกะนะครับอันนี้ สวยๆเลย ครับ นี่เลย มาแล้วเดี๋ยวไปดูประตูหลังกันบ้างครับผม ชึบ โอเคนี่ครับ ลองดูได้เลยครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ FC ชาว Perfect กันนะครับ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะ ราคา 677,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 11,000 บาท ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับผม นี่ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79% ต่อปีเท่านั้นเองนะครับ ต่อปีนะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างชึบAccord ก็นี่ครับ ได้ล้ออะไหล่มาก็เป็นล้อแม็กเลยนะครับ ดูด้านขวานิดนึงชึบ นี่ครับ รอยเขาเรียกว่ายาแนวนะเดิมๆเลยนะครับ จากโรงงานนะครับ ทางด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านซ้าย ชึบ โอเค สวยๆแบบนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันครับ คันนี้ก็ด้วยความที่ ตัวรถนะครับเป็นสีสว่างแล้วสีบรอนซ์เงินนะภายในคันนี้ก็เป็นสีดำนะครับ แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านในด้านหลังก่อน ดูความกว้างของเขาครับ นี่ ขออนุญาตเข้าไปนั่งให้ดูชึบนี่เรียกว่ากว้างมากๆนะครับผมแล้วก็ที่พักที่นั่งตรงกลางเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่วางมือแล้วก็ที่วางแก้วไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัดกับสีดำนะ ดูหรูมากๆนะครับผม นี่เลย ก็มีแอร์ตอนหลังให้เรียบร้อยแล้วตามสไตล์รถเก๋งไซส์ใหญ่ครับ legroom กับ headroom เขากว้างมากเลยนะ ด้านหลังครับเดี๋ยวไปดูออปชันทางด้านหน้ากันบ้างไปครับ โอเคนะครับ ก็มาถึงด้านหน้ากันแล้วนะครับ เริ่มจากประตูเลยนะครับ ผมก็จะมี central lock มาเรียบร้อยนะครับ กระจกจะเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับ รวมถึงมี Memory Seat มาให้ถึง 2 จุดเลยนะครับ ผมแบบนี้เลยนะ ลายไม้สีน้ำตาล ตัดกับสีดำและดูดีมากๆเลยนะตัวนี้นะครับสำหรับเจ้า Accord คันนี้ชึบ เข้ามาถึงด้านในครับ แน่นอนครับเบาะคนขับ และเบาะผู้โดยสารด้านข้างคนขับนะครับ ปรับพับไฟฟ้าทั้งคู่นะครับผมนี่ ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็เอนหลังก็เป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปรับ ตรงด้านหลังดันเบาะได้ด้วยนะครับ ผมนะตรงนี้นะครับ มาถึงที่พวงมาลัยกันบ้างนะครับ คันนี้ก็มีmultifunction ให้มา 2 ฝั่งเลยนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็น ในส่วนของ Cruise Control นะ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นในส่วนของ บังคับเครื่องเล่นตรงนี้นะครับ นี่ด้านนี้แบบนี้รับสายวางสายได้ต่อบลูทูธได้นะครับคันนี้ แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมแจ้งไปนะ สามารถปรับมุมกล้องได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เราก็จะเห็นนะครับ เพียงแค่กดแค่ปลายนิ้วตรงที่เปิดไฟเลี้ยวตรงด้านนี้นะครับ ก็จะมีภาพจากกล้องด้านซ้ายเข้ามาให้เราเห็นในตัวรถเลย โดยไม่ต้องละสายตาไปจากกระจกหน้าเลยนะครับ จากมุมมองด้านหน้าก็คือให้ความปลอดภัยขึ้นมาอีกระดับเลยนะครับ traction control มีให้นะครับโหมด Econ นะครับ ประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็มาดูด้านหน้าบ้างครับ ตัวนี้ก็เป็นมี 2 จอแยกนะครับ จอตรงนั้นก็จะเป็นจอบอกระบบข้อมูลของตัวรถนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเครื่องเล่นนะครับปกตินะครับผม เครื่องเล่น ก็เป็นจอทัชสกรีนเรียบร้อยนะครับผม แอร์ด้านล่างก็เป็นแอร์ที่เป็นดิจิตอลเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีอุณหภูมิอิสระนะครับ แยก 2 ฝั่งซ้ายขวาได้เลยนะครับ พัดลมใช้ร่วมกันนะครับ เปิด AC ตรงนี้ ปิด AC ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ ช่องเก็บสัมภาระนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพอร์ต USB 1 พอร์ตแอบอยู่ด้านนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่จุดบุหรี่นะครับ ผมอยู่ด้านในนะครับ รวมถึงม่านไฟฟ้าด้านหลังนะครับ ก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ตรงนี้เลย นะครับ สำหรับเจ้า Accord คันนี้นะ ก็ใครที่สนใจหารถตัวนี้อยู่นะ ลองแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมกันดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์นิดนึงคันนี้นะคันนี้ไมล์ 209,805 กิโลนะครับผมคันนี้เป็นรถ corporate นะรถ fleet car นะครับผมก็จะวิ่งมาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ แต่ว่ารถเนี่ยเข้าสู่ service ศูนย์ทุกระยะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่ากอไม้แน่นอนนะ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้ากันไป ชึบ มาก่อนเปิดฝากระโปรงให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูตำหนินิดนึงนะตรงนี้ โอเคฝากระโปรงนี้มีรอยมาเล็กน้อยนะครับ เราอาจจะต้อง ไม่ใช่อาจจะต้องสีเราจะทำสีใหม่ให้นะครับ ตรงนี้นะครับผมรอดูได้เลยนะทะเบียน 387 นะคันนี้มาดูแล้วสวยกริ้งแน่นอนนะครับ ชึบ เปิดมาแล้วด้านหน้านะครับ ขออนุญาตครับพี่บิ๊กเดี๋ยวซูมให้ผู้ชมทางบ้านดูนิดนึงนะฝากระโปรงเลยเดิมๆเลยนะ ไม่เคยแกะเลยนะน่าจะมาทำสีที่เราเนี่ยแหละนะครับผมเพราะว่ามันมีร่องรอยมาบ้างนะ ไม่รู้ว่าอะไรตกใส่นะครับผมคานหน้าเดิมๆแบบนี้เลย เบาโช้คเดิมๆนะน็อตไม่เคยขยับนะครับ บางจุดยังมีรอยเขาเรียกว่า marker จากโรงงานอยู่เลยนะ ตามหัวน็อตตามข้อต่อต่างๆนะครับผมก็เรียกว่าสวยเดิมครบนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะ ด้านหลังด้านหน้านะครับ ใครที่กำลังหา Accord สวยๆ สักคันไว้ใช้นะ และที่สำคัญเนี่ยราคาเรียกว่าหั่นจากป้ายแดงไปเรียกว่าครึ่งๆเลยนะครับผมครึ่งๆเลยนะด้วยความที่คันนี้เขามาเยอะนะเราก็ขายราคาแบบมาเยอะนะครับ แต่คุณภาพยังแน่นเหมือนเดิมตามสไตล์รถ Perfect Car ทุกคันนะครับผมก็เดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Accord คันนี้นะ ปี 2017 นะครับ เครื่องยนต์ 2.0 เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ ไม่เคยดมแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับ รุ่นย่อยเป็นตัว EL นะครับผมราคาหลังหักส่วนลดแล้วเหลือเพียงแค่ 677,000 บาทเท่านั้นเอง 677,000 บาทครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 11,000 บาทต่อเดือนนะครับ ดอกเบี้ยตลอดอายุสัญญาถูกสุดอยู่ที่ 2.79 ต่อปีนะครับผมแล้วก็ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนนะครับกรรมสิทธิ์มูลค่า 20,000 บาทเช่นเคยนะรับประกันได้สูงสุดถึง 2 ปี หรือ 20,000 กิโลนะครับระยะได้ถึงก่อนนะครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูสมุดรับประกันกันสักเล็กน้อย นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น book service นะครับของทาง Perfect Car ของเรานั่นเองนะครับ ลูกค้าทุกท่านจะได้ไปแบบนี้เลยนะครับ ด้านในก็จะมีบอกนะครับ รุ่นรถนะครับ สีรถเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ป้ายทะเบียนนะครับ รวมถึงชื่อเจ้าของรถ แล้วก็ที่อยู่เจ้าของรถตรงด้านนี้นะ ชื่อพนักงานขายเบอร์โทร และก็ลายเซ็นของผู้จัดการนะครับทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของการตรวจเช็คให้ 25 รายการครับก่อนส่งมอบรถยนต์รวมถึงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องถ่าย เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องและถ่ายน้ำมันเครื่องให้คุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็วินขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ